งานของครูนั้นถือได้ว่าเป็นงานสร้างสรรค์อย่างแท้จริง เพราะเป็นการวางรากฐานความรู้ ความดี และความสามารถทุกๆด้านแก่ศิษย์เพื่อช่วยให้สามารถดำรงตนเป็นคนดี มีอาชีพเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะเหตุที่งานของครูเป็นงานที่หนัก และเป็นงานสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ ผู้เป็นครูจึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ ด้วยความภาคเพียร อดทน และด้วยความเมตตากรุณาอย่างสูง ทั้งต้องสำรวมระวังตนในเรื่องความประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามความต้องการที่ไม่สมควรแก่ฐานะและเกียรติภูมิของครู พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะกรรมการครุสภา คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยครูอาวุโสในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันที่ 13 มีนาคม 2561
โรงเรียนในสหวิทยาเขตประโคนชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ มีจำนวนทั้งสิ้น 7 โรงเรียน ขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาในสหวิทยาเขต ภายใต้การประสานความร่วมมือ ยึดถือการมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาในสหวิทยาเขตประโคนชัย มีคุณภาพ มีมาตรฐาน คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของโรงเรียนและชุมชน แต่ยังมุ่งสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สหวิทยาเขตประโคนชัยเป็นหนึ่งเดียว โรงเรียนในสหวิทยาเขตประโคนชัย ได้พัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชนอย่างยั่งยืน จากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ภายใต้การขับเคลื่อนการบริหารของฝ่ายบริหารแต่ละโรงเรียน โดยมีนายณัฐพงษ์วิโสรัมเป็นประธานสหวิทยาเขต และมีการบริหารงานโดยฝ่ายบริหารของแต่ละสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคาร วิสัยทัศน์ เน้นความรู้คู่คุณธรรม นำความเป็นไทยสู่สากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายณัฐพงษ์วิโสรัมผู้อำนวยการโรงเรียน และนายดงสุริยาหนูแสน นายบุญเยี่ยมวงศรีสา นางศิรินาถกฐินศรี นายจันเทพสุขโทก รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 170 คน จำนวนนักเรียน 2,695 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม วิสัยทัศน์ สร้างผลงานระดับชาติ ฉลาดใช้เทคโนโลยี มีเอกลักษณ์ รักความเป็นไทย ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของ นายวัชราบูรณ์บุญชู ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางนายนาไหมคามิ นายบัณฑิตสุขประโคน นายชัชวาลมุ่งเอื้อมกลาง นางสาวนิชาภาชัยปลัด รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 172 คน จำนวนนักเรียน 2,870 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 โรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของ นายไทยรัฐวงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชัยธนกฤษเสนามาศ นายประหยัดเมื่อประโคน นายพงสุวรรณจุดโต นางสาวนิตยาจำปาวดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 140 คน จำนวนนักเรียน 2,354 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจโรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก มีความสุข ปลอดภัย ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของ นางสาวทัศนีเนตรประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายพิทักษ์พิเศษ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 43 คน จำนวนนักเรียน 543 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนไพศาลพิทยาคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนไพศาลพิทยาคม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา รักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายพัฒนพงษ์มมประโคน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวเบญญพรผินสู่ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 43 คน จำนวนนักเรียน 530 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์ วิสัยทัศน์ คุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่อาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนางจันทิพย์ประสานดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรรวม 24 คน จำนวนนักเรียน 348 คน รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนแสลงโทนพิทยาคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนแสลงโทนพิทยาคม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตอาสา อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจคุณธรรม นำความรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายชนมพันธ์ ทรัพย์สิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน รางวัลที่ภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหวิทยาเขตประโคนชัย ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้การประสานความร่วมมือของคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับการศึกษาให้มีคุณภาพ มาตรฐานตามหลักสากล และในก้าวต่อไป สหวิทยาเขตประโคนชัย ตั้งปณิธานว่าจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดแก่ผู้เรียน และสร้างคนดี สร้างคนเก่ง ส่งเสริมให้มีอาชีพ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ยังประโยชน์แก่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และสังคมโลกสืบไป